สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่ออย่างรอยเตอร์ได้รายงานข่าวนะครับว่าเอกอัครราชทูตรัสเซียด้านความร่วมมือทางมหาสมุทรอาร์กติกและเจ้าหน้าที่ระดับสูงประจำสภาอาร์กติก นิโคลาย คอซูนอฟ ในการรายงานข่าวของสำนักข่าวทาสของรัสเซียออกมาแสดงความวิตกถึงความเคลื่อนไหวทางการทหารของนาโต้และก็สหรัฐในแถบขั้วโลกเหนือและเตือนว่าอาจมีความเสี่ยงที่จะมีการปะทะแบบไม่เจตนาเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและสหรัฐที่ร่วมกับ นาโต้มากขึ้นด้วย หนังสือพิมพ์เยรูซาเล็มโพสต์ของอิสราเอลรายงานว่าสภาอาร์กติก เป็นฟอรัมระดับนานาประเทศที่มีความสำคัญและมีสมาชิกประเทศที่มีดินแดนติดกับมหาสมุทรอาร์กติกจะใช้ฟอรัมนี้เพื่อแลกเปลี่ยนหารือในประเด็นระดับภูมิภาค สมาชิกประกอบไปด้วย แปด ชาติได้แก่สหรัฐอเมริกา แคนาดา ไอซ์แลนด์ ฟินแลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก และสวีเดน แต่ปัจจุบันนี้รัสเซียดำรงตำแหน่งนั่งเป็นประธานอยู่ แต่ทว่าชาติสมาชิกอื่นอีก เจ็ด ชาติออกมาประกาศว่าจะไม่ยอมเข้าร่วมการประชุม เนื่องจากกรณีที่ทางด้าน ในส่วนของรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้ใช้กำลังทหาร ไปเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครน เยรูซาเล็มโพสต์ชี้ว่าในบรรดา แปด ชาติทั้งหมดพบว่ามีแค่ ห้า ชาติเท่านั้นที่เป็นสมาชิกของนาโต้ขณะที่ไอซ์แลนด์นั้นมีปัญหาที่ในทางเทคนิคไม่มีกองทัพทางการของตัวเองและนาโต้ใช้อาร์กติกเป็นพื้นที่การซ้อมรบทางการทหาร ในขณะเดียวกันรัสเซียนั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดมหาสมุทรอาร์กติกมากที่สุดในโลก ซึ่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาระหว่างรัสเซียกำลังอยู่ระหว่างการบุกยึดยูเครนนั้นพบว่าฝ่ายสหรัฐและนาโต้ได้ทำการฝึกซ้อมทางทหารที่ชื่อปฏิบัติการโคเรสปอนส์ที่นอร์เวย์ที่เกิดขึ้นปีละสองครั้งแต่ว่าในการฝึกซ้อมล่าสุดนี้กลับเป็นหนึ่งในการฝึกซ้อมที่ใหญ่ที่สุดเท่าเคยมีมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ ของนาโต้และเกิดขึ้นใกล้กับพรมแดนรัสเซียมากที่สุดด้วย ในแถลงการของทางด้านคอซูนอฟเนี่ยนะครับ ก็ได้ให้รายละเอียดว่าความเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นของนาโต้ที่เขตอาร์กติกนั้นสร้างความวิตกการซ้อมรบทางการทหารขนาดใหญ่ของกลุ่มพันธมิตรที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ทางตอนเหนือของนอร์เวย์ในสายตาของรัสเซียสิ่งนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงของภูมิภาค ทางด้านคอซูนอฟยังเตือนนะครับว่าการนำมาสู่ซึ่งความเสี่ยงการปะทะแบบไม่ตั้งใจระหว่างรัสเซียและสหรัฐรวมนาโต้ในภูมิภาคก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าคอซูนอฟไม่ได้ระบุถึงลักษณะของการปะทะที่อาจจะเกิดขึ้นแต่หากว่าจะมีการสร้างผลร้ายต่อระบบนิเวศวิทยาของเขตอาร์กติกนอกจากนั้นเนี่ยครับสื่อมวลชนก็ยังได้มีการรายงานข่าวนะครับ ว่าก่อนหน้านั้นในการออกมาเตือนของประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียต่อการเข้าร่วมนาโต้ของสวีเดนและฟินแลนด์ที่หากเกิดขึ้นปูตินก็ชี้ว่ารัสเซียนั้นอาจจะเคลื่อนอาวุธนิวเคลียร์และมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิกเข้าไปในคาลินินกราดโอบลัสทันทีซึ่งแคว้นนี้เป็นดินแดนนอกรัสเซียตั้งอยู่บนคาบสมุทรบอลติกมีพรมแดนติดกับลิทัวเนียแล้วก็โปแลนด์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามน่าเกาะติดนะครับซึ่งมีการออกมาบอกว่าอาจจะมีโอกาสการเผชิญหน้าหรือว่าการปะทะกันระหว่างทางด้านรัสเซียแล้วก็สหรัฐในบริเวณพื้นที่ของอาร์กติกครับ